สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2567 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกยูโร 2024 ระหว่างฝรั่งเศสพบกับโปแลนด์เตะกันที่สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คเวลา 5 ทุ่ม ฝรั่งเศสยังต้องมองถึงชัยชนะ เพราะเกิดพลาดท่าแพ้แล้วอีกคู่ออสเตรียเก็บ 3 คะแนนได้จะทำให้พวกเขาเนี่ยหล่นมาเป็นอันดับที่ 3 นะครับซึ่งต้องไปลุ้นเข้ารอบเหนื่อยแต่โชคดีตรงที่มาเจอกับโปแลนด์ที่ตกรอบไปแล้วจึงเป็นจังหวะดีของตราไก่ในการจะบวก 3 คะแนนสำคัญประกอบกับมาตรฐานอดีตแชมป์ปี 2000 เหนือกว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแถมได้คีเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงตัวเก่งกลับมาล่าตาข่ายมองแล้วโปแลนด์ที่หลังรั่วเสียไปถึง 5 ประตูจาก 2 แมตช์แรกเนี่ยซ้ำลงเตะแบบหมดไฟ มุมโดนฝรั่งเศสต้อนขาดก็มีสูงนะครับราคา 1.5 วางบอลต่อดีกว่าครับคู่ต่อมาฮอลแลนด์พบกับออสเตรียเตะกันที่สนามโอลิมเปียสเตดิโอนเบอร์ลินเวลา 5 ทุ่มสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เพราะยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบเหมือนกันโดยส่วนตัวมองว่าฮอลแลนด์มีดีพอในการเข้าวินมากกว่านะครับเพราะรูปแบบการเล่นและการเข้าทำก็ถือว่าหลากหลายเลยทีเดียวบวกกับนักเตะชุดนี้มีฝีเท้าที่โดดเด่นเป็นทุนเดิมอีกด้วยนะครับจึงมองว่าถ้านัดนี้เกมรุกเฉียบคมกว่านัดที่เสมอกับฝรั่งเศสมายังไงก็ 3 แต้มเต็มอยู่ในกำมือของพวกเขานะครับขณะที่ออสเตรียยูโรหนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองไม่น้อยนะครับถ้าดูจากขุมกำลังที่ด้อยกว่าคู่แข่งแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเชื่อว่านัดนี้ยังเป็นรองอยู่ดีนะครับและก็น่าจะโดนทีเด็ดของคู่แข่งเล่นงานในท้ายที่สุดเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่ฮอลแลนด์คู่ต่อมาอังกฤษพบกับสโลวีเนียเตะกันที่สนามโคโลนสเตเดียมเวลาตี 2อังกฤษเข้ารอบแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่แต่พวกเขาเนี่ยต้องมองถึงชัยชนะเพื่อหนีเยอรมันในรอบต่อไปอีกทั้งต้องการเรียกศรัทธาจากแฟนบอลเนื่องจาก 2 แมตช์แรกผลงานน่าผิดหวังแต่ก็ไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะสโลวีเนียก็ต้องการ 3 คะแนนหรือ 1 แต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบจึงสู้ยิบตาประกอบกับฟอร์มนัดก่อนหน้าก็ไม่แย่นักนะครับเมื่อยันเสมอทั้งเดนมาร์กกับเซอร์เบียก็คงเล่นเกมรับและรอโต้กลับได้ตามถนัดดังนั้นหากทรีไลออนไม่สามารถยกระดับจาก 2 นัดแรกขึ้นมามุมชนะก็ยากเหมือนกันนะครับซึ่งเรทเปิดมาที่ 1.25 เชื่อว่าสโลวีเนียที่หลังพิงฝาจะไม่แพ้ขาดเผลอๆเนี่ยยันเสมอได้ด้วยเกมนี้ฟันธงครับรองไปที่สโลวีเนียและถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ